สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกขวัญไลฟ์พาทุกคนมาชมกิจกรรมดีๆ เพื่อปลายปีแบบนี้ใครได้หยุดตั้งแต่คริสต์มาสหรือมองหากิจกรรมเพื่อสังคม ทั้งช่วยเหลือเด็ก ช่วยเหลือวัด หรือว่าช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกนะคะ วันนี้ลูกขวัญพาทุกคนมาที่นาถะคาเฟ่หรือว่านาถะ SOS ที่ตึกเล่าเป้งง้วน1ถนนวิภาวดีค่ะ ซึ่งช่วงนี้เขามีกิจกรรมส่งท้ายบุญเก่าต้อนรับบุญใหม่ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 ธันวาคมนะคะ โดยวันนี้ค่ะจะเป็นการแพ็คอาหารนะคะ เพื่อนำไปมอบให้แก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี และโรงพยาบาลกลางค่ะ นอกจากนี้นะคะวันคริสต์มาสนี้เนี่ยก็จะนำขนมไอศครีม เครื่องเขียนและของเล่นนะคะ ไปมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนคลองเตย มูลนิธิดวงประทีปค่ะ วันที่ 26 จะมีการผสมอาหารให้น้องหมา ทำความสะอาดเกาะสุนัขที่พุทธมณฑล และให้อาหารรวมถึงยาฆ่าเห็บหมัดค่ะ และวันที่ 17 นะคะ จะมีกิจกรรมทำด้วยกัน ไปร่วมทำความสะอาดวัดตั้งแต่เช้าค่ะ พร้อมทั้งร่วมฟังธรรมนะคะ ณ วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ และวันสุดท้ายของกิจกรรมปีนี้ค่ะ 28 ธันวาคม จะมีกิจกรรมไปเก็บขยะและทำความสะอาดคูคลองในเขตชุมชนคลองเตยนะคะ สำหรับใครที่อยากไปเป็นจิตอาสา สามารถติดตามได้ที่เพจงมงายสไตล์หมอบี หรือลงทะเบียนจิตอาสาตามลิงก์ที่ลูกขวัญแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกไปร่วมกิจกรรมนะคะ สามารถนำของมาบริจาคได้ หรือแวะมาอุดหนุนสินค้ากาแฟและขนมอร่อยๆได้ ที่นาถะคาเฟ่ อาคารเล่าเป้งง้วน1ถนนวิภาวดีได้เลยค่ะ เพราะความดีทำได้หลากหลาย และไม่จำเป็นต้องใช้แต่เงินเสมอไป ขอให้ทุกคนมีปีใหม่ที่สดใสและสวยงามนะคะ